คันน้องได้ผัวทางฝั่งไทยนี่น้องอยากให้ผัวมาอยู่นำบ่หรืออยากไปอยู่ไทย
มาอยู่นำ
อ๋อเป็นจั่งใดน้องแบบบ่กล้าบ่ไปไทยหรือว่าเป็นจั่งใด
บ่
ย้านบ่บ่เคยไปเนาะบ่เคยไปจะย้านก็บ่ติเฮ็ดงานหยังอยู่หั่นเนาะ
แม่น เสียหญ้า
ไปเสียหญ้า
โดย
โอ้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ยน้องไปหันเขาเขาไล่ให้เป็นวันตัวอย่างว่าข้อยมีผู้สาวอยู่บ้านเจ้าสมมุติว่าแล้วข้อยไปนอนนำผู้สาวอยู่บ้านเจ้ามันเคยบ่ผิดฮีตสบายดีสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาน้องน้องปุ๋ยเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าเบาเล่ก็ถ่ายคลิปก่อนๆมาแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้ไปเฮ็ดคลิปนำน้องปุ๋ยอีกครั้งเนาะบางทีว่ามี เอฟ ซี เพิ่นสนใจเนาะอยากได้เฟซอยากได้หยังอยากรู้วิถีชีวิตเกี่ยวกับชีวิตของน้องปุ๋ยเนาะเบาเล่ก็สิไปสอบถามเนาะมีเวลาก็สิขอเฟซให้ เอฟ ซี เลยก็อย่าลืมฝากติดตามเบาเล่คือเก่าเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านกันดอนคือเก่าพี่น้องนี่อยู่ใจกลางของหมู่บ้านกันดอนเนาะนี่ไปบัดนี้ไปเบิ่งว่าสิเป็นจะได้แน่ว่าน้องปุ๋ยสิอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาอยู่กับช่องเบาเล่คือเก่าเนาะกับน้องปุ๋ยเพิ่นที่เบาเล่เคยนำเสนอไปในคลิปก่อนๆเนาะมื้อนี้ก็สิมามาลิ้นน้ำน้องเนาะมาสัมภาษณ์เพื่อนน้องอยู่ไสโอ้นี่เป็นเพื่อนของน้องบ่นี่จะเป็นบ้านของน้องเนาะสาวบ้านกันดอนคือเก่าพี่น้องสาวโสดงามหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เบาเล่ก็ได้มีโอกาสมาหาน้องกับทีมงานเบาโก้เบาอาน้องนำเนาะมื้อนี้แต่ว่าเบาเล่สิมาถ่ายให้เบิ่งน้องบ่ได้ไปให้บ่
โดย บ่
พี่จะได้เวียกปลูกมันแล้วแล้วบ่
แล้ว
แล้วแล้ว
โดย
อืมหน้าน้องก็เฮ็ดได้เนาะ
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องน้องอายุจักปีแล้วขออนุญาตถามหน่อยเด้อ
สิบเก้าปี
โอ้สิบเก้าแล้วบ่บ่ได้เรียนบ่
บ่
เป็นจั่งใด
ออกบ่มีเงิน
บ่มีเงินเนาะโอ้สมมุติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากสนับสนุนให้น้องเรียนต่อนี่น้องก็สิยังสิเรียนบ่
เรียน
เรียน
โดย
<coughs> น้องแบบความฝันน้องนี่สมมุติว่าเรียนจบอีสังน้องอยากไปเรียนต่อสายหยังอยากเป็นหยังเป็นแพทย์บ่หรือว่าเป็นทหารตำรวจเป็นครู
เป็นแพทย์
เป็นแพทย์
โดย
อ๋อสิได้ช่วยเหลือคนเนาะโอ้น้องเพิ่นยิ้มงามอีหลีพี่น้อง <laughs> อายุสิบ สิบเก้าปีบ่ทันมีผู้บ่าวบ่
บ่โสด
โสดโอ้สาวงามปานนี้โสดเนาะบ่าวโกะเนาะเชื่อบ่บ่าวโกะ
อื
<laughs> สาวโสดพี่น้อง สมมุติว่าทางภาษานี่อยู่ทางบ้านน้องนี่คันเขาว่าว่าอ้ายฮักน้องนี่เขาว่าจะได้
อากาเตอปะไหม
อากากาเติบกะไม
อากาเตอปะไหม
อากาเติบอาไมอ๋ออากาเติบอาไมนี่อ้ายฮักน้องบ่หรือว่าข่อยฮักเจ้าซื่อๆอ๋อ
ข้อยฮักเจ้า
งามหลายพี่น้องสมมุติว่าบ่าวเล่ขอเฟซน้องมอบให้ทางแจกให้ทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางสหรัฐที่เป็น เอฟ ซี บ่าวเล่นี่ก็ได้บ่น้องพร้อมบ่แบบว่าจะล่มนำเขา
ได้
พร้อมเนาะ
โดย
อ้ายอยากขออนุญาตถามว่าสเปคของน้องเนี่ยมักผู้ชายแบบใดน้อง
แบบใดก็ได้ ขอแต่เขาฮักเรา
โอ้แบบนั้นบ่
โดย
อืมสมมุติว่าคันน้องได้ผัวแล้วสมมุติว่าน้องมี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นมาสู่ขอแต่งเนี่ย ตามค่าดองอยู่ทางบ้านน้องเนี่ยน้องเคยยินแบบว่าค่าดองของคนอื่นนี่ประมาณจักล้านเขาจะแต่งกัน
เอาทางบ้านอื่นก็ประมาณห้าสิบล้านหกสิบล้าน
โอ้สมมุติว่าบ่าวเล่มาแต่งอยู่บ้านนี่นี่หกสิบล้านเนาะ
โดย
หกสิบล้านก็ประมาณหนึ่งแสนบาทสมมุติว่าคนบ้านเดียวกันเด้
ประมาณสิบล้านยี่สิบล้าน
อ๋อก็บ่แพงปานใดเนาะ
อืม
มีแต่เงินบ่หรือว่ามีงัวมีเงินค้ำอีสังมีอิหยังแบบว่าเขาจะไล่กันนะ
เอามารวมเป็นเงินสดยี่สิบล้าน
เป็นเงินสดนี่ยี่สิบล้านงัวควายนี่ต่าง โอ้ อ้ายอยากขออนุญาตถามว่าสมมุติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมาขอน้องนี่ค่าดองน้องสิเอาจักล้าน
<laughs> บ่จัก
ฮะ
บ่จัก
ถามแม่บ่
โดย อิงตามพ่อแม่แล้วก็ในบ้านคือกัน
อืม อ๋อสมมุติว่าเขาเจ้าว่าร้อยล้านก็จะเป็นต้องได้ร้อยล้านเนาะ
โดย
อืม โอ้น้องเพิ่นงามอีหลีพี่น้องขาวอีหลีใส่ครีมหยังทา บ่ บ่ได้ใส่บ่
บ่
ขาวแบบธรรมชาติเนาะเป็นสาว สมมุติว่ามี เอฟ ซี เพิ่นฝากนี่ เงินมาซื้อครีมอีสังนี่ก็แฮ่งดีเนาะสิได้งามกว่าเก่าเนาะ
<laughs>
<laughs> จะได้ขาวกว่าเก่าเพิ่นขาวเพิ่นงามพี่น้องยอมรับว่าผู้สาวชนบทส่วนหลายจะงามนะพี่น้องเนาะ ปีใหม่นี่ไปลินไสน้องไปหาเที่ยวไปลินไส
เราเล่นแถวบ้านนี่แหละ
โอ้เป็นจังไดแบบว่า บ่บ่อยากออกไปบ่หรือว่าหรือว่าแนวใด
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเนาะอ๋อ งามหลายเนาะถ้า เอฟ ซี เพิ่นจังมาลินมาเที่ยวนี่คือสิได้อยู่ทางบ้านน้องยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
ยินดีต้อนรับพี่น้อง น้องสาวเพิ่น เบิ่งจังได๋ก็แบบเป็นตาฮักเนาะเบาเล่แบบลงลงมักเลย <laughs> ลงมักเลยพี่น้องจักได้อย่ามาเอาเมียอยู่ทางบ้านกระดอนได้นี่ <laughs> ข้าเบาเล่มาแต่งนี่สิเอาค่าดองจักล้าน <laughs>
<laughs> จ้ะ
น้องแบบคนอยากขี้อายเนาะอีหยังกับ ออกออกกล้องนี่คลิปแรกเนาะบาโกเป็นคลิปแรกเลยพี่น้องที่น้องเพิ่นได้ออก กล้องเนาะสื่อให้สังคมฮู้พี่น้องเนาะ สาวก็โสดเราบ่ได้เฮียนน้องเฮียนฮอดห้องได้ล่ะ จังน้องน้องน้องจังออกเฮียนจบเลยบ่หรือว่าบ่
ฮอดหนึ่ง
หึ
ออกฮอด ม.หนึ่ง
เฮียนแต่ฮอดมหนึ่งแล้วก็ออก
โดยออกฉีดยา
แล้วก็ออกมาเฮ็ดเวียกนำพ่อแม่ อ๋อทางบ้านนี่ไปหาเงินแบบใดเนาะ สมมุติ
กรีดยางนี่แหละ
กรีดยาง
โดย
กรีดยางพารานี่บ่
โดยใช้ยาง
โอ้เขาเจ้าไล่ให้เราเป็นเป็นวันบ่หรือว่าเป็นเป็นเดือน
เป็นเดือน อีงตามเราได้จักกิโล
อ๋อน้องน้องก็ยังกรีดบ่แต่ละมื้อหรือว่าบ่แหละฮะ
ออกแล้ว ออกไปเฮ็ดเวียกหาแถวอื่น
เช้าแล้วเนาะ
โดย
อืมโอ้อึดนอนนะกรีดยามกลางคืนพุ่นบ่
แม่น หนึ่งสองโมง
โอ้บ่มีผีจังบ่เห็นผีบ่ตามป่ายาง
บ่
<laughs> บ่มีผีเนาะ <laughs> น้องปุ๋ยเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดอาชีพไปรับจ้างกรีดยางพารา ยางแบบของคนลาวบ่บริษัทมาเฮ็ดหรือว่าของ
คนเวียด
เวียดแต่บ้านนี่ไปไกลเติบบ่
ใกล้ใกล้
อ๋อใกล้ๆบ้านติดหมู่บ้านเลยเนาะสวนน้องมื้อนี้ถ้าเบาเล่ถ่ายคลิปแล้วตอนแลงๆน้องก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำได้เนาะ
โดย
เบาเล่ขอไปติดตามวิถีชีวิตน้องได้บ่
ได้
ได้เนาะโอเคพ่อแม่น้องไปไสมื้อนี้
อยู่เรือน
อยู่เรือน
โดย
อ๋อแบบบ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
นาน้องก็ใหญ่เด้อเนาะเฮ็ดนาหลายบ่นาปลูกข้าวนี่
บ่
บ่หลายปานใดบ่
บ่ บ่พอซ้ำ
อ๋อ มันบ่แต่ละปีบ่พอกินบ่
บ่ ซื้อเอา
ซื้อเอาอีกเนาะอืมคันน้องได้ผัวทางฝั่งไทยนี่น้องอยากให้ผัวมาอยู่นำบ่หรืออยากไปอยู่ไทย
มาอยู่นำ
อ๋อเป็นจั่งใดน้องแบบบ่กล้าบ่ไปไทยหรือว่าเป็นจั่งใด
บ่
ย้านบ่บ่เคยไปเนาะ
แม่น โดย
บ่เคยไปจะย้านก็บ่ติแหล้วผู้สาวบ้านน้องนี่หลายบ่คือบ่เห็นปานใดคือบ่เห็นซุมีผู้สาว
ออกไปหาเงิน
ไปหาเงิน
โดย
โอ้มื้อนี้น้องพักผ่อนบ่หรือว่า
โดยเมื่อพักผ่อน
หรือว่าเซาเฮ็ดแล้ว
เมื่อพักผ่อน เมื่อปีนสงกรานต์อยู่บ้าน
โอ้น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
อยู่บ้านพ่อเข็ม
บ้านบ้านพ่อเข็ม
โดย
บ้านพ่อเข็มทางใดเดะทางปากซองบ่
ไปทางในเจืองทางลัด
อ๋อไปเฮ็ดงานหยังอยู่หั้นเนาะ
เสียหญ้า
ไปเสียหญ้า
โดย
โอ้เสียหญ้าพี่น้องเอ้ยน้องไปหาเขาเขาไล่ให้เป็นวันบ่หรือว่าเป็นเป็นเป็น
เป็นวันวันละแสนซาว
โอ้ไปไปอยู่ไปอยู่นำเขาเลยบ่
โดย
ไปได้จักเดือนแล้วเนาะอยู่หั้น
เก้าเดือนสิบเดือน
โอ้เกือบฮอดปีพี่น้องได้เงินมาหลายอยู่เดะเนาะ
บ่
<laughs> ใช้เบิดเนาะ
ใช้ซื้อข้าวกิน
อืมไปหาเงินอยู่บ้านทางปากซองพี่น้องเราไปเสียหญ้ากาแฟหญ้ากาแฟเด้อทางนั้นเขาปลูกกาแฟเนาะ
ขี้หอม
ฮะ
ขี้หอม ยาสมุนไพร
อ๋อ
บริษัท บริษัทญี่ปุ่น
คิงบ่บ่แม่นบ่แม่นเขาเจ้าปลูกหยัง
ปลูกสวนสิโกอีสางยาสิโกพี่หอม
อ๋อไปเฮ็ดเสียหญ้าอยู่บริษัทของญี่ปุ่นพี่น้องทางปากซองไปเสียหญ้าไปหลายคนบ่น้องไปแต่บ้านไปหลายคนบ่หรือไปคนเดียวไปกับหมู่บ่
บ่ ไปกับหมู่หากว่าเขาเมือเบิด
อืมในแผนนี่น้องยังอยากไปอยู่บ่หรือว่าบ่ได้ไปแล้ว
บ่
บ่ไปแล้วเนาะ
อืม หาเวียกใหม่อีก
อืมหาเวียกใหม่เนาะเฮ็ดเวียกหาเวียกใหม่อีกโอ้ยามลกมันลกหยังก็มาเด้เนาะ
โดย
อืมก็ประมาณนี้เนาะบ่าวหลีก็มาถ่ายเรื่องราวชีวิตของน้องคนหนึ่งเนาะน้องปุ๋ยอยู่ทางบ้านกันดอนพี่น้องเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเป็นลูกหลาบ่หรือลูกกก
ลูกหลา
เป็นลูกหลาโอ้ลูกหลานี่ค่าดองแพงเลย <laughs> ยินเขาเจ้าว่าลูกหลาค่าดองแพงก็ประมาณนี้เนาะมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเล่าเรื่องราวของสาวๆทางชนบทพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสดอยู่ดอกเนาะแต่ เอฟ ซี อยากได้เฟซนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาหลายๆเนาะได้อยู่ในกล่องคลิปเนาะเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดคลิปแจกเฟซเนาะโอเคเนาะ
โดย
โอเคพร้อมแจกพร้อมพร้อมคุยพร้อมร่วมเลยเนาะน้องลินไลน์บ่มีบ่ไลน์หรือว่าลินแต่ Facebook
ลิ้นแต่เฟซบุ๊ก
ไลน์บ่มีเนาะ
บ่
อืมประมาณนี้พี่น้องบางที่บ่ได้มีเวลาก็สิถ่ายคลิปแจกเฟซให้ เอฟ ซี เพิ่นอยากร่วมลินน้ำน้องเนาะอยากช่วยเหลือน้องน้องก็บ่มีข้าวกินเพิ่นว่าหารับจ้างเสียหญ้ามาซื้อข้าวหน้ากันน้อยเดียวแต่ละปีได้จักสอบหน้าน้อง
ได้ต้นปลายหากว่ากินบ่พอกินได้แต่สองสามเดือนก็เบิด
คนหลายบ่
หลายครอบครัวหลายคน
โอ้อยู่ในครอบครัวน้องนี่มีจักคน
สิบสามคน
สิบสามคนอ๋ออยู่เฮือนหลังเดียวเนี่ยบ่อ๋ออยู่เฮือนหลังเดียวน้องเพิ่นจะอยู่สิบสามคนพี่น้องอ๋อมันบ่พอดอกข้าวต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งข้าวสารบ่หรือข้าวเปลือก
สิบสาม
ข้าวสารต้นหนึ่งก็ประมาณยี่สิบสอบนี่แหละพี่น้องบ่พอคนสิบสามคนน้องก็จะไปหาเงินมาซื้อข้าวให้พ่อแม่ไปหาเงินมาซื้อข้าวโอ้เป็นเด็กหญิงที่กตัญญูครับประมาณนี้เนาะบ่เลยก็สิได้จบคลิปไว้เนาะไว้พอกันโอกาสหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี เอฟ ซี พะแน่
สบายดี
ประมาณนี้พี่น้องถ้าอยากได้เฟซน้องก็คอมเมนต์ได้เด้อเดี๋ยวบ่เลยสิคลิปแจกเฟซให้เนาะนี่ก็อยู่ทางบ้านกันดอนพี่น้องน้องปุ๋ยสาวโสดเนาะ